บาแล้วถ่ายขึ้นข้างบนไหมอ่ะ ป๊าป๊าเราถ่ายไม่เห็นข้างบนน่ะ
นี่พอแล้วกันมันเร็วโด้เด็บ
อ้าว
เอาจริง
หล่นหมดละ
พอแล้ว
อ๋อแล้วก็มาเหล็กนู่เหล็กเหล็กบวชเด้อ
โอ้สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยฝีมือใช้ได้นี่หว่าถอยหมดต้นเลย
ไหนลูกต่อไป นี่ โอ้โห สลับคนแล้วนะคะ <laughs> ตากล้อง ดาดาถ่ายดาถ่ายแบบป๊าออกมาเป็นพวง <laughs> ตอนแรกดาถ่ายข้างบนมันไม่ได้
มีมดแดงกันแล้ว มีมดแดงด้วย มีลูก
ล่วงครับท่านผู้ชม
มีลูกแดงด้วย
มาไป
โอเค
เดี๋ยวไปจัดการเอง
ดิ้ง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 
ไหนได้เยอะยัง ม่วงเบาใต้นะครับ